อ่า The People Show พาไปนครสวรรค์กันหน่อยครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ที่นครสวรรค์เขาจัดงานใหญ่นี้อยู่นะฮะเป็นงานที่แบบรวบรวมอาหารอร่อยอร่อยของนครสวรรค์แล้วมีมหกรรมดนตรีด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
Love in Paradise เพราะใครๆก็รักนครสวรรค์
ค่ะ
เออเป็นมหกรรมดนตรีและอาหารครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะครับงานเนี่ยจัด สาม วันด้วยกันเมื่อวานนี่วันแรกนะฮะแล้วก็ยังมีเสาร์อาทิตย์นะฮะ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม พฤศจิกายนนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการเปิดงานสุดอลังการเลยที่สนามกีฬากลางจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ นี่นะฮะซึ่งในงานนี้เนี่ยนะครับก็มีคุณปรีชาเดชพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์คุณสิริพรไกรสุวรรณรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์นะครับซึ่งในพิธีเปิดเนี่ยก็มีการแสดงเชิดมังกรแหมนครสวรรค์ต้องเชิดมังกรกันหน่อยนะฮะต่อด้วยการแสดงนาฏศิลป์ไทยแบบดั้งเดิมแล้วก็ร่วมสมัยที่ถ่ายทอดความเป็นมาของจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับนี่การแสดงนี่เชิดมังกรโอ้ยิ่งใหญ่อลังการนะฮะนอกจากนี้ครับก็ยังมีการแสดงจากศิลปินชื่อดังใครสนใจไปได้เลยนะครับในวันนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ค่ะ นี่ อา ค่ะ
นครสวรรค์เป็นประตู สู่ภาคเหนือ ไปไปมามาต้องผ่านนครสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง แล้วรวมถึงการแหล่งน้ำสายน้ำก็มารวมอยู่ที่นครสวรรค์ ก็เป็นประตูทั้งประตูทางบกประตูทางน้ำ โดยเฉพาะในส่วนของทางราง จังหวัดนครสวรรค์ก็จะเป็นชุมทางในการที่จะไปสู่ภาคต่างๆได้ เมื่อเป็นชุมทางก็จะเป็นที่ชุมของสิ่งดีๆเป็นที่รวมของสิ่งดีๆทั้งศิลปะวัฒนธรรม ไม่ใช่เพียงแต่ การเดินทางเท่านั้น หมายถึงวิถีชีวิตและก็การดำเนินงานในด้านอื่นๆด้วย ความหลากหลายเหล่านี้ ปรากฏอยู่ที่ วิถีชีวิตของ คนนครสวรรค์ วันนี้ก็ขอขอบคุณทางการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทย ที่ได้คัดเลือกจาก คัดเลือกจังหวัดนครสวรรค์มาเป็นจัดงานครั้งนี้ งานครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อย้อนยุคนะครับ ได้นึกถึงวันวาน ที่เป็น เมืองสวรรค์ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นเมืองสวรรค์อยู่นะครับก็มีการแสดงภูมิปัญญาท้องถิ่น การนำเสนอ สิ่งต่างๆที่มีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิต รวมทั้งเอกลักษณ์ต่างๆที่จะให้ผู้คนได้มารับรู้นครสวรรค์แล้วก็ในส่วนของการแสดงต่างๆก็จะมีศิลปินมาร่วมการแสดงมากมายสร้างสีสันสร้างความสุขให้กับชาวนครสวรรค์ หลังจากที่ผ่านพ้นโควิดไปนะครับผ่านพ้นโควิดไปช่วงสองปีที่ผ่านมาเราก็เงียบไปนะครับก็ตรงนี้ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีที่จะเปิดเรื่องของการท่องเที่ยว เปิดถึงการแสดงศิลปวัฒนธรรมได้มีคนให้คนมีการจับจ่ายใช้สอยกระตุ้น เศรษฐกิจให้เศรษฐกิจได้หมุนเวียนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ Amazing Thailand ที่ได้ คัดเลือกจังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินกิจกรรมดีๆนะครับให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนรวมทั้งผู้ประกอบการต่างๆได้มีการแสดงถึง เอกลักษณ์ของจังหวัดนครสวรรค์ซึ่ง เป็นเมืองที่ประตูสู่ภาคเหนือนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานครั้งนี้ จะทำให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจตามวัตถุประสงค์ที่ได้ระบุไว้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการมาเที่ยวงานครั้งนี้นะครับ
นะฮะ Love in Paradise เพราะใครๆก็รักนครสวรรค์มีเวลาวันนี้กับวันพรุ่งนี้อีกสองวันนะครับ
ค่ะ